ปึ๊บตามมีแสงเอ้ยกายล่าง อย่าบอกนะ สวนเข้าไปหนึ่งดอก ขอต้อนรับเข้าสู่เกม 7บาปกับผม MRSilver นะครับ ใน part นี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาเปิดสุ่มกาชาตุเลต collab กับริมุรุเทมเพสพอสลามน้อยพร้อมกับเหล่าพ้องเพื่อน อย่างจอมมารผู้ทำลายล้าง มิลินนาวา และลูกสมุนตัวเองคิจินเบนิมารุผมชอบตัวนี้มากเลย แต่ในเกมเนี่ยเขามีกิจกรรมแจกอยู่แล้ว แค่เราทำภารกิจเราก็จะได้รับตัวละคร ส่วนที่เราจะมาเปิดหาก็จะมาเปิดหาตัวละครนี้ เพื่อจะเอาไปลองทดสอบ PVP ให้เพื่อนๆดูนะครับ ส่วนถ้าใครอยากได้ ริมุรุ เทมเพส เนี่ยนอกจากการเปิดกาชาแล้วนะ ก็ยังมีในส่วนของการซื้อแพ็กเกจด้วย อย่างแพ็กเกจนี้ก็จะได้รับตัวละครริมุรุ เทมเพส มาเลย พร้อมกับตั๋วเปิด รวมถึงเหรียญรูเล็ตเหรียญรูเล็ตนี่เราไปฟาร์มเอาก็ได้เนาะ แล้วก็จะมีแพ็กการันตี SSR ก็ไปสุ่มเอาว่าเราจะได้ตัวละครไหน1ใน 3 ของตัวละครนี้ที่มีอยู่ในตู้เนาะและใน part นี้เราจะมาเปิดกันสัก150 เพชรนะครับหลังจากที่ไม่ได้เปิดนานไม่ได้ลงคลิป อย่างว่าทนความเกลือไม่ไหวแต่กิจกรรมของเขาก็แจกเยอะอยู่นะแต่มันก็เกลืออยู่ดีถึงแจกมาไม่เป็นไรฮะอยากได้ ก็เดี๋ยวเราไปวนรอบสักหน่อยนึงแล้วกัน <laughs> เบนิมารุเบนิมารุมิลินมิลินต้องคุยกับเขาก่อนว่าถ้าในเรื่องคะแนนของ 3 ตัวละครนี้ รู้สึกริมุรุเทมเพสเนี่ยคะแนนจะน้อยที่สุด ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการลงดันการ PVP คือ skill ของเขาไม่ค่อยเอื้ออำนวยสักเท่าไหร่ ดูตัวอย่างอย่างเช่น skill ที่ 1 นะครับ ดอกไม้สีครามสร้าง damage 180%ของพลังโจมตีแก่ศัตรู1รายบวกผลแตกร้าวผลแตกร้าวนี่จะสร้าง damage 2 เท่าแก่เป้าหมายที่มีเอฟเฟกต์ buff ซึ่งบางทีบางทีมเขาไม่มีเอฟเฟกต์ buff ไงมันก็เลยออกแนวไม่ค่อยเกิดผล เหมือนเอามาเป็นตัวยืนเฉยๆส่วน skill ที่ 2 ก็จะเป็น skill ตั้งรับ คุณสมบัติต้านทาน ตั้งท่าควบคุมเอฟเฟกต์ debuff เป็นเวลา 1 turn เมื่อเริ่ม turn ถัดไปจะฟื้นฟูพลังชีวิต 20%ซึ่ง skill นี้จะออกแนวเหมือนบันแดงเนี่ยบันแดงตัวเนี้ยนักโทษบันปึ๊บ skill ที่2เห็นไหมตั้งรับเหมือนกัน แต่ริมุรุเทมเพสจะดีมากกว่าตรงที่เมื่อ skill เป็น rank ที่ 2 จะเพิ่มผลยั่วยุเข้ามาด้วย ซึ่งจะสามารถยั่วยุศัตรูได้ มันก็พอได้นะ เอาไว้กันพวกสถานะคิงอาจดูดมาไม่ติดสถานะ debuff เพื่อทำให้เพื่อนๆในทีมเนี่ยสามารถโจมตีได้ ส่วนถ้าไม่ตายก็จะถอนตั้งท่าและเอฟเฟกต์ buff บวกผลทำให้ศัตรูหมดสติเป็นเวลา1 turn ก็ stun ศัตรู1 turn คือไอ้ถอนตั้งท่าเวลาหมดสติมันก็ถอนตั้งท่าอยู่แล้วหรือเปล่า <laughs> ใช่ไหมจะมาผลมาคู่กันทำไมอันนี้ผมก็งงเหมือนกันนะ ส่วน skill ประสานก็จะเพิ่มความแรงขึ้นไปอีกนิดนึง ต่อมาสำหรับเบนิมารุเนี่ยคะแนนจะอยู่ที่ประมาณ 7 แต้ม 7 คะแนน 7 เต็ม 10อะนะริมุรุ 6.5 เบนิมารุ 7 คะแนน อันนี้คือคะแนนของเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นนะฮะ ซึ่ง skill ของเบนิมารุออกแนวใช้งานยาก ตรงที่ต้องทำให้ศัตรูมีสถานะ พวกเอฟเฟกต์ debuff ก่อนความแรงของ skill ถึงจะแรงขึ้น ส่วน skill ที่2นะครับเอามาลดพลังป้องกันของศัตรูออกแนวคนส่วนใหญ่เขาเล่นคิงกันอยู่แล้วต่อให้เราลดพลังป้องกันไปเขาก็ล้างสถานะได้อยู่ดีตัวนี้ก็เลยออกแนวไม่ค่อยเกิดประโยชน์เท่าไหร่ส่วนท่าไม้ตายก็จะทำการลด rank skill และลดเกรดท่าไม้ตายของศัตรูลงเท่ากับจำนวน skill ที่ถูกลด rank ใช้งานยากอยู่ดีนะฮะต่อมาตัวละครที่3นะครับก็จะเป็นในส่วนของจอมมารผู้ทำลายล้างมิลินจัง skill เขาดีไหม skill เขาได้อยู่หมายถึงเอาไปตีบอสได้อยู่ <laughs> skill ที่2คมมีดวายุความแรง skill ไม่มีเลยแต่จะมีผลเลยก็คือทำให้ศัตรูเนี่ยใช้งาน skill ท่าไม้ตายไม่ได้เป็นเวลา1 turn ถ้าเป็น3ดาวก็จะเป็น2 turn ส่วนท่าไม้ตายจะสร้าง damage 350% ของพลังโจมตีแก่ศัตรูทั้งหมดบวกผลห้ามหันจะสร้าง damage เพิ่ม 15% ต่อ 1 จุดของเกจท่าไม้ตายศัตรูยิ่งศัตรูมีเกจท่าไม้ตายเยอะก็จะเพิ่มความแรงขึ้นไปอีกก็ใช้งานยากอยู่ดีแต่อยากได้ฮะเป็นตัว limited แล้วก็ตัวละครพวกนี้จะไม่เข้ามาอีกแล้วหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นนะปัจจุบันไม่มี3ตัวละครนี้เข้ามาอีกแล้วก็ควรที่จะต้องเปิดให้ได้เลยนะฮะเบนิเมรุเราได้มาอยู่แล้วใช่ไหมแต่มิริจังเนี่ยเราไม่ได้แล้วก็ริมิรุไม่ได้นอกจากเติมเท่านั้นซึ่งงบหมดฮะช่วงนี้งั้นขอเปิดสุ่มเอาเลยเลยแล้วกันจัดไปครับผม รอบแรกฮะลองดู เช็คดวงนะดวงรายวันปึ๊บตามีแสงเอ้ยกายล่าง อย่าบอกนะสวนเข้าไปหนึ่งดอก แม่ทำไมไม่ติดดาวตก มาสิอย่างนี้พร้อมนะ ตั้งท่า ชึบ ดูพี่เหินก่อนเหินหาว <laughs> ลงแน่นอน สะบัดมา เออ ลางแตกไปซะไอ้หนอนเน่าสองตัวไป2ตัว ฟืบตัวหน้าฮะเดี๋ยวลองดู SSR ขอละ มิลินจัง มิลินโอ้ยอาเธอร์มาทำเพื่อ อาเธอร์ก็ยังมาโอ้แย่เลยอย่างนี้ ต้องรีบเปิดนะรีบเปิดไป ชึง เอ้ยมาแล้วพระเอกของเรา ดิมิรูเทมเพสไม่ต้องเติม <laughs> นี่พระเอกครับเปิดครั้งเดียวได้เลยแม่ อะไรจะขนาดนั้น ถ้าเป็น UR นี่เลยชุดก็จะสีเข้มขึ้น status ก็จะเพิ่มขึ้นนิดหน่อยฮ่อฮ่องั้นก็เหลืออีกตัวหนึ่งขอละมิลินจังมาเถอะมาเถอะ มาเถอะนะ ขออีกสักทีหนึ่งตามมีแสงโอ้ไม่ไกลล่างยังได้ลุ้นอยู่ จังหวะนี้สวน ไม่สวนยกก็ได้ยกอึบอึบอึบไว้อึบไว้ ยังไงเสีย สะบัด ทอง เผื่อมีท้องแตก ก็ไม่โดนดันอยู่นะเฮ้ยมีลุงมีลุง มีลุงก็มีลุ้น อย่างนี้ได้ฮะโอเค แต่ไม่รู้จะได้ตัวอะไร ขอละมิลินจัง จันมา <laughs> มิลินโอ้ยสเลเดอร์ มาทำเพื่อ skip เลยแล้วกันเนี่ย ลุยสิครับ สักทีสักทีโอ้ อย่าบอกนะว่า โอ้ยปิว <laughs> โอ้ ใจร้ายมาก เอเดนอาออกทั้งที ปลีบโอ้โหฟ้า เฮ้ยไม่โดนสวน อย่างนี้อาจจะมีท้องแตกนะ สคริปต์เลยแล้วกัน อย่างนี้ต้องไปคุยกับมิลินต่อ คุยเข้าไปดีแล้วที่ได้มาที่นี่มีเรื่องสนุกสนุกเต็มไปหมดค่ะไม่รู้สึกเบื่อเลยสักนิดงั้นก็มาอยู่ด้วยกันเถอะมาจะเล่นตัวเลย สมองน้อย <laughs> แต่น่ารัก ฟืบ ยกได้อยู่ ลางเลิงไม่ไกลด้วย ลุงมา ลุงมา ไม่แน่ไม่แน่ ไม่แน่อะไรล่ะ รอบสุดท้ายฮะมาอีกรอบนึงจัด เล่นตัวจริงๆ ฟึบตามมีแสง ถ้ากายล่างสักหน่อยนะสวน <laughs> ไปเลย แย่ชะมัด ลุง ได้อยู่นะฮะยังได้ลุ้นอยู่ ได้ลุ้นกับบ้าแล้วมิลินไม่มาจริงๆด้วยได้แค่ตัวเอกของเราเองซึ่ง ต้องบอกเลยนะว่ากิจกรรมแจกแฟชั่นของเขาเนี่ยเยอะมากๆเราสามารถหาแฟชั่นของเขาเนี่ยได้เลยนะฮะในกิจกรรมและแน่นอนว่าการที่ตัวละครมีแฟชั่นเยอะก็จะบวก status ให้เยอะทรงผมผู้หญิงทรงผมผู้ชายในส่วนของแฟชั่นก็อยู่ที่กิจกรรมแลกเปลี่ยน collabo ซึ่งมีระยะเวลาให้เราแลกเปลี่ยนถึงหลายวันถึงหลายวันอะไรหลายวันอยู่ก็มีทั้งเสื้อผ้าที่เป็นเสื้อของริมุรุเองเป็นระดับ UR หรือเบนิมารุระดับ UR ก็มีเหมือนกันผมไม่ได้ตัวละครเนี้ย Beauty ก็จะเป็นระดับ UR เช่นกันและก็มีในส่วนของอาวุธส่วนวิธีการหาเปลวเพลิงเนี่ยเวลาเราทำตามเงื่อนไขครบมีตัวละครเขาเรียบร้อยเราก็สามารถรับของรางวัลตรงนี้ได้หรือว่าเราจะลง dungeon พิเศษ dungeon เฉพาะของเขาก็ได้เหมือนกันเมื่อเราเก็บคะแนนครบก็จะได้รับมาไหนๆก็ไหนๆขอเปิดอันนี้หน่อยแล้วกันนะฮะ วัตถุดิบทำยา อาจ้าสืบ ผมมีตั๋วเปิดสุ่มระดับ SSR อยู่ แล้วก็ตั๋วเปิดสุ่มเผ่ามนุษย์อีก 5 ใบ งั้นลองอันนี้ก่อนแล้วกันนะ จัดไปปักเขียวต้องมาแล้วล่ะ ฮัชชอ SSR อย่าบอกนะนิ่งสนิท มันไม่ใช่แล้ว เอ้ยยังยกได้อยู่ มาเถอะ ปึ๊บ ไหวไป ชืบ บึ้ม <laughs> นิ่งกริบเลย แล้วตัวการันตี โอ้โห มีหมูมาอย่างนี้ skip เลยแล้วกันอลิซาเบธแน่นอน ส่วนในเรื่องรีวิวตัวละครแบบจัดเต็มเนี่ยเดี๋ยวผมมารีวิวกันให้ดูกันอีกทีหนึ่งแล้วกัน ใน part นี้ก็ประมาณนี้นะครับ มาเปิดตู้เหล็กกาชา collab ริมุรุ เทมเพสเป็นตัวละคร limited น่าสะสม แนะนำว่าให้เปิดติดไว้หรือให้หาตัวละครติดไว้เพราะว่าไม่มีอีกแล้วนะครับสำหรับตัวละครพวกนี้ก็ขอให้ได้ขอให้โดนกันทุกคนนะ คลิปนี้ไปดีกว่าครับผมบ๊ายบายไปแล้วครับ ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมเจอกันใหม่ part หน้า บ๊ายบาย